คะคุณทนายรัชพลสิริสาครนะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วไม่เสียเวลาเลยค่ะต้องให้ทนายเริ่มเลยเพราะว่าเผื่อคุณผู้ชมมีคำถามนะคะ
ใช่ ค่ะสวัสดีคุณทนายค่
ครับเอาละครับสวัสดีครับสวัส
สวัสดีค่ะ
ะ
ดีครับสวัสดีครับ
เหตุการณ์เด็กๆนี่แหละค่ะ
ครับ
ยังยังอยู่ในความรู้สึกอยู่
ครับ
ใช
เลยเรา
ครับ
่
ไม่เรียกครูแล้วล่ะแบบนี้นะ
ใช่เขาเรียกว่า
ครับ
พี่เลี้ยงเนี่ย
เป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยง
ครับ
พี่เลี้ยงที่มีข่าวอยู่ในตอนนี้ที่
อืมครับ
ค่ะ
ว่าทำร้ายร่างกายเด็กเวลาเด็กดื้อไม่ทำตามคำสั่งต้องถามก่อนว่าที่คลิปมันออกมาให้เราเห็นกันอยู่เนี่ย
ผมครับ ครับ อืมฮึ ครับ
ครูมีความผิดทางกฎหมายอะไรบ้างคะ
คืออย่างนี้ผมขอเล่าตั้งแต่แรกแล้วก็เป็นความรู้กับครูทั่วประเทศนะฮะสมัยก่อนเนี่ยสมัยผมเด็กก็ตามเนี่ยครูจะทำโทษเด็กเนี่ยมันง่ายนะฮะบางที สรรหาอะไรแปลกๆเนี่ยมาทำเป็นจีบแล้วก็แปลงเคราะห์
น้องจีบ
อ่าแปลงลบกระดาน
นะ สมัยก่อน
เจ็บเจ็บ
<laughs> สมัยก่อนครูจะทำโทษอะไรเด็กเนี่ยมันก็สรรหามาทำได้แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปี สี่แปดเนี่ยครับ
ค่ะ
ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการเขาก็ออกระเบียบมาแล้วนะฮะว่าจะทำโทษนักเรียนเนี่ยมันก็จะคิดเองไม่ได้แล้วนะฮะเขาก็จะมีกำหนดโทษอยู่นะครับอ่าอันแรกสมมตินักเรียนทำผิดเนี่ยก็ต้องมาว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะครับว่ากล่าวตักเตือนเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
อ๋อ ค่ะ
น้องเนี่ยยังไม่ปฏิบัติตามนะครับก็สามารถที่จะทำทันบนนะฮะทำทันบนเนี่ยก็ค่อนข้างหนักแล้วเพราะว่า
อืม
ค่ะ
จะเชิญผู้ปกครองมารับทราบด้วยนะฮะว่า
แต่เด็กเล็กมากแต่มัน
อ่า
อ้าวแล้วอันนี้เราพูดถึงว่าโอเคนอกจากคลิปแล้วเนี่ยเราพูดถึงว่าเด็กในไม่ว่าอะไร
ใช่
ทั่ว
ก็ตามที่เป็นเด็กอยู่
ตีได้ไหมคะ
ทั่วไปทั่วไป
ใช่ครับ
ตีได้ไหมคะ
ตีไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ตีไม่ได้แล้ว
ตีไม่ได้แล้วเหรอคะ
แต่เมื่อก่อนเด็กง่ายสุดหยิก
ใช่ครับ เมื่อก่อนได้เออครับ
หยิกนะ
อ่
ใช่
เคยใช่ไหมคะ
า
สรรหามา
หยิกพุงหยิกยืดพุงยืด
เยอะแยะไปหมดแล้วครับ ตัดผมแหวงอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างนี้พวก
นะ
ค่ะ
นี้ไม่ได้แล้วนะครับ
ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับพอทันบนเนี่ยก็จะมีเชิญผู้ปกครองนะฮะซึ่งเด็กแสบๆหน่อยก็จะไปจ้างวินมอเตอร์ไซค์มาเป็นผู้ปกครอง
โอ้โห
<laughs> เคยทำไหมเคยทำแหนไปเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ฮะอันนี้
<laughs> ไม่เคยจ้างแต่ป้าแม่
ไม่ถาม
ครับ
บ้าน
ไม่ถามดีกว่า
เออ
ครับเสร็จแล้วก็จะมีพวกแบบเอ่อหักคะแนนอะไรเงี้ยหรือว่าเอ่อให้ทำกิจกรรมเพื่อปรับความประพฤติอะไรเงี้ย
ค่ะ
จ้า
ครับอันนี้จะเป็นโทษที่เขากำหนดใหม่นะฮะก็จะมี
ค่ะ
ค่ะ
สี่อย่างเท่านั้นเองที่ทำได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ทำอย่างอื่นไม่ได้กรณีที่ครูทำร้ายเด็กเนี่ยมันก็ชัดเจนนะฮะทุกคนดูรู้ว่ามันผิดกฎหมายแน่นอนครับผมครับ
ค่ะ ทีนี้ทำร้ายเด็ก
อืม
ครับ
ระหว่างอย่างในภาพเนี่ยเป็นน้องมัธยมละ
ครับ
กับข่าวที่เป็นอยู่ตอนนี้คือเด็กเตรียมอนุบาล
อู้ตายแล้วหลัง
ครับ
ความอายุเด็กกับเด็กโตเนี่ยความผิดจะแตกต่างกันไหมคะ
ครับ ความผิดเหมือนกันครับผมใช่ครับถ้าครูทำร้ายร่างกายอะกฎหมายมันก็บอกอยู่ว่าโอเคคุณทำร้ายร่างกายนะแต่ว่าจะดูว่าความร้ายแรงเนี่ย
เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ว่าร้ายแรงแค่ไหนนะครับถ้าเด็กเออสาหัสถึงตายก็อีกอีกระดับหนึ่ง
โอ้ย
นะฮะถ้าบาดเจ็บเฉยๆก็อีกระดับหนึ่งหรือว่าถ้ายังไม่ถึงกับเป็นอันตรายก็อีกระดับหนึ่งครับ
จะมาอ้างไม่ได้ใช่ไหมคะว่าที่ตีเนี่ยตีสั่งสอนตีเนี่ยอยากให้ดีไม่ได้อ้างแบบนี้ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับครูไม่มีสิทธิ์ลงโทษพวกนี้อยู่แล้วฮะแต่ว่าโทษ
ค่ะ
อืม
ทั้งหมดเนี่ยมันติดคุกแน่นอนนะครับ
ค่ะ
เรื่องเอ่ออย่างพรบคุ้มครองเด็กหรือว่าตามประมวลกฎหมายอาญาพวกเนี้ยมีโทษจำคุกอยู่แล้วครับถ้าทำร้ายเด็กครับ
ค่ะ อืมคือครูต้องฟังดีๆเลยนะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ครับ
ครูกรุงเทพหรือครูต่างจังหวัดนะไ
ครับ
ใช่
ม่ได้เลยนะอย่าทำเขานะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วอย่างกรณีนี้เป็นที่เป็นข่าว
อืมนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการผลักเด็กหยิกเด็ก
ครับ
เออ
บังคับให้เด็กนอนเอาถุงคลุมหัวเด็ก
ครับ
แบบนี้เนี่ยผู้ปกครองเห็นภาพปุ๊บสามารถ
ครับ
เรียกร้องสิทธิ์อะไรได้บ้างไหมคะ
ผู้ปกครองเนี่ยนะฮะการดำเนินคดีก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับดำเนินคดีอาญาอาญานี้ก็คือมีโทษจำคุกนะฮะก็เอาครูไปติดคุก
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการคดีทางแพ่งนะทางแพ่งก็คือการเรียกค่าเสียหายเห็นรู้สึกตอนนี้เรียกไปห้าล้านมั้งครับ
ค่ะ
เออก็เรียก
เห็นเห็นได้ยินว่า
อันนี้คุยกันแต่เรานะ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
เรียกห้าล้านนะ
ครับ
แล้วถ้าเขาไม่มีจ่ายทำไงอ่ะ
ก็รอจนกว่าจะมีฮะก็ไป
เอาแล้วไม่มีอ่ะ
นะคะ
ไปฟ้องล้มละลายก็ได้นะครับ
โอ้โห
แล้ว
เอาอย่างดูครูพี่ดูครูพี่เลี้ยงอย่างเงี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าแกทำงานแบบไม่ไม่ไม่จ่ายไม่ได้แน่อย่างเงี้ยแล้วจะทดแทนกันยังไงคะ
ครับ ครับ ก็ก็ต้องรอจนกว่าจะมีครับคือถ้าคุณมีเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ไปตามยึดเลยนะ
ตา
อ๋
ฮะมีจักรยานคันหนึง
อ๋อ
อ
อยู่บ้านก็ยึดได้นะครับ
อ๋อรอเวลาได้
ใช่ครับ
แล้วแบบ
อืม
ครับผม
นี้เนี่ยเราเอาผิดกับทางคุณครูฝั่งเดียว หรือว่าเราต้องเอาผิดกับทางโรงเรียนด้วยคะ
โรงเรียนก็ถ้าถ้ามีส่วนหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็สามารถดำเนินคดีได้ครับก็ต้องดูว่าว่าเขามีเอ่อความผิดอะไรบ้างอย่างเอาคนต่างด้าวมาทำงานอะไรเงี้ยไม่มีใบอนุญาตหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นความผิดได้ครับผม
อืม ก็เป็นความผิดในเชิงนั้นว่าคุณครูเองมีใบอนุญาตไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ความผิดลงโทษอะไรคะถ้าเอาครูมาแบบโดยที่ไม่มีคุณภาพอะค่ะ
อันนี้จะต้องดูนะฮะว่าใบใบประกอบเอ่อใบประกอบ
วิชาชีพของครูใช่ไหมคะ
ชีพวิชาชีพเนี่ยครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีประกอบวิชาชีพไม่มีใบอนุญาตเนี่ยอันนี้ก็มีโทษจำคุกเหมือนกันนะฮะครับ
อ๋อโทษมีหมดนะโทษมีหมดทุก
ก็ต้องดูเป็น ใช่ครับ
จริงๆครูก็โดน double ไปเลยนะเพราะว่าถ้าเช็คจริงๆแล้ว
ขั้นตอน อืม
จริงๆกฎหมายเนี่ยเขาเขาดูแลดีอยู่แล้วแหละนะฮะแต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยมีสำนึกกันเองอะนะฮะไปทำผิด
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ใช่
กฎหมายกันเองแล้วก็ไม่กลัวกฎหมายกันนะครับมันก็เลยเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาครับ
ทนายค่ะ
ครับ
เอาเฉพาะเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ทนายว่าจบสิ้นสุดเนี่ยจะยอมความกันไหมจะ ต้องมาแบบเป็นอาญาแผ่นดินยอมไม่ได้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
คือความผิดฐานทำร้ายร่างกายแล้วก็พรบเด็กเนี่ยครับมันมันยอมความกันไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
ต่อให้ผู้ปกครองไม่เอาเรื่องเนี่ยตำรวจเขาสามารถดำเนินคดีได้เพราะว่ามันมีหลักฐานชัดเจนจากคลิปแล้วนะสามารถดำเนินคดีได้อยู่แล้วครับผมครับไอ้ไอ้เรื่องค่าเสียหายเนี่ยถ้าเด็กเขาจิตใจแย่นะเมื่อก่อนก็มีคำพิพากษาของศาลฎีกานะฮะว่า
ค่ะ อืม
เนี่ยผู้ปกครองเนี่ยส่งเด็กไปเรียนเปียโนเพื่อเยียวยาจิตใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับค่าเสียหายส่วนเนี่ยก็สามารถเรียกได้ด้วย
อ๋อ ค่าเรียน
อ่า
อ่าครับค่าเรียนเปีย
ค่าเรียน
ค่าเรียนจนกว่าเด็ก
โนใช่ครับผม
ค่ะ
จะดีขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่จนกว่าเด็กจะจิตใจกลับมาเหมือนเดิมครับผมครับ
โอ้โห แล้วในเรื่องของจิตใจนี่เราต้องให้คุณหมอหรือว่านักวิชาชีพเป็นคนเป็นคนประเมินไหมคะ
ประเมินใช่ใช่ครับก็ให้ให้ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาดูแลครับผมครับ
ประเมิน
ทีนี้พอเห็นคลิปพี่ผัดคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นนะก็บอกว่า
ค่ะ
ครับ
ลูกตัวเองยังไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่าเพราะเด็กเล็ก
ค่ะ
อืม
เกินกว่าที่จะเดินมาฟ้อง
ครับ
ถ้าเราอยู่โรงเรียนอื่นไม่ได้หมายถึงโรงเรียนที่เป็นข่าวนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วจะขออนุญาตเข้าไปดูกล้องวงจรปิดอยู่ๆอ่ะเดินเข้าไปขอทางโรงเรียนเลยได้ไหมคะ
ครับ ได้ได้ครับผม
แล้วโรงเรียนมีสิทธิ์ไม่ให้ดูไหมคะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นข้อตกลงระหว่างครูกับเอ่อโรงเรียนกับผู้ปกครองนะฮะอันเนี้ยอาจจะต้องทำข้อตกลงอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเรามีข้อสงสัยเนี่ยก็แจ้งตำรวจนะฮะให้ตำรวจหมายเรียกมาได้นะครับ
อืม
อ๋อต้องแจ้ง
ตำรวจสามารถหมายเรียกเอ่อกล้องวงจรปิดได้อยู่แล้วอันเนี้ยโรงเรียนขัดขืนไม่ได้เลย ครับผมครับ
อืมถ้าตำถ้าถึงกับไปแจ้งตำรวจแล้วเนี่ยก็คือต้องละ
ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้วล่ะครับผม
เป็นเรื่องใหญ่แล้ว
อืม
การที่เราไปขอดูเองเนี่ยก็คือการการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลอ่ะถ้าโรงเรียนเปิดโปร่งใสจริงๆอ่ะก็น่าจะให้ดู
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ค่ะ
นะฮะครับ
ให้ดูแต่ต้น
ใช่ครับมันจะได้จบด้วยกันด้วยดีด้วยดีกว่าเรื่องจะไปถึงตำรวจครับ
อืม
ทีนี้บางคอมเมนต์เนี่ยเขาก็คอมเมนต์มาว่า
อืม
ครับ
ไอ้เรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็กหรือว่าการทำโทษเด็กแบบนี้มันเกิดขึ้นอยู่ตลอดอยู่แล้วแม้ว่าจะมีกฎหมายว่าคุณห้ามตีเด็กนะ
ครับ อืมครับ ครับ
มันเกิดกับทุกโรงเรียนอยู่แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าจะทำยังไงไม่อยากให้การทำร้ายร่างกายหรือว่าการรังแกเด็กมันเกิดซ้ำซากคุณทนายพอจะมีข้อแนะนำไหมคะ
ครับ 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 ตอนนี้เขาก็มีการเรียกร้องอยู่นะว่าอยากขอดูกล้องแบบสดๆ real time เนี่ยจะได้รู้ว่าผู้เอ่อจะได้ดูแลเด็กได้ด้วยนะฮะในทางอันนั้นผมว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับแต่ทีนี้มันจะมีเกี่ยวกับว่าการมันจะไปละเมิดหรือเปล่าตรงเนี้ยยังไม่ชัดเจนในข้อกฎหมาย
อืม
อืมค่ะ
นะครับก็อาจจะต้องไปตีความอีกทีหนึ่งว่าถ้าให้ผู้ปกครองดูกันสดๆเนี่ยเอ่อครูเขาเลี้ยงเด็กกันยังไงอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นการละเมิดกฎหมายหรือว่าละเมิดเด็กหรือเปล่าแต่ในความเห็นผมผมมองว่าไม่ละเมิดนะน่าจะเป็น
อือฮึ
ค่ะ
เรื่องดีมากกว่าครับ
อืมค่ะเออถ้าอย่างนั้นในห้องไม่ได้มีครูคนเดียวใช่ไหมคะ
ครับ
มีครูคนอื่นอยู่ด้วยแบบเนี้ย
ครับ
แล้วดูดายแล้วแบบคือไม่ห้ามปราม
เออ
ครับ
ค่ะ
ไม่เข้าไปห้ามไม่แสดงกิริยาว่า
ครับ
อย่าแบบบอกอีกคนว่าสิ่งนี้ทำไม่ถูกต้องอย่างเงี้ย
ครับ
คนที่อยู่ในห้องที่ไม่ห้ามเนี่ย
ครับ
ผิดไหมคะ
ไอ้ครูคนอื่นมันก็ทำไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช
ครับ
่
อ่ะแต่ถ้าว่าถ้าสมมุติว่าครูเนี่ยดูแล้วไม่ห้ามเนี่ยอาจ
มี
ค่ะ
จะอาจจะเป็นความผิดนะต้องต้องดูเป็นกรณีแล้วก็ต้องสอบสวนอีกทีถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีส่วนสนับสนุนนะเอาเอาไม้ไปตีมาเลยอย่างเงี้ย
โอ้
อ่าอย่างเงี้ยก็ก็เป็นความผิด
อันนั้นผิดใช่ไหมคะ
อันนี้ชัด
ใช่ครับหรือว่า
แต่แต่ถ้าไม่ได้สนับสนุนล่ะสมมุติว่าฝ้ายเป็นครู
เลย
ครับ
ตีเด็กอยู่แต่พี่ผัดเห็นอยู่มุมนู้นหันมาเห็นแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ว่า
แต่ก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
คือเห็นทุกวันแหละแล้วว่าคือดูจนชินนะนะ
คือ ครับถ้าคุณ
ครูคนนี้มีผิดผิดไหมคะ
ถ้าคุณสนับสนุนหรือว่ามีส่วนในการกระทำความผิดอันเนี้ยแน่นอนว่าผิดนะฮะแต่ว่าถ้าคุณไม่มีส่วนเลยเนี่ยผมก็ยังมองว่าไม่ผิดนะเพราะจะผิดอะไรอะนะฮะเออก็
อ๋อเหรอ
ก็เราไม่ได้ไปยุ่งนี่นะฮะเราไม่อยากไปยุ่งเรื่องของเขาเดี๋ยวเราจะมีเรื่อง
อ๋อ
แต่หลายคนก็มองว่า
นะครับ
คุณละเลยอ่ะทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยถูกกระทำ
มันจะมีกฎหมายอยู่ข้อหนึ่งนะฮะถ้าเกิดว่าคุณเห็นคนอื่นตกอยู่ในภัยแห่งชีวิตและไม่เข้าช่วยเหลือเนี่ยอันนี้เป็นความผิดนะครับก็ต้องดูว่า ถ้าเอาถุงคลุมเด็กแล้วคุมหายใจไม่ออกเลยเนี่ยโอเคเนี่ยคุณต้องช่วยละเพราะว่ามันอาจจะถึงชีวิตได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการทำร้ายที่ไม่ถึงชีวิตเนี่ยเราไม่เข้าช่วยเหลือเนี่ยผมยังมองว่าไม่ผิดนะ
เออ อันอันนี้อยากถามอยู่ข้อหนึ่ง
ครับ ครับ
อืมนะ
เด็กโดนตีเด็กโดนหยิกกับเด็กที่ถูกถุงคลุมหัว
ครับ ครับ
ถ้าเราสามารถเอ่อแจ้งข้อกล่าวหาที่ต่างกันได้ไหมคะ
ถุงคลุมหัวถ้าคลุมมิดนี่อาจจะเป็นพยายามฆ่าได้นะ
คลุมทั้งตัวอันนี้เราสามารถแจ้งเป็นพยายามค่ะแปลว่าโทษก็จะหนักขึ้น
หนักขึ้นครับ
อ้าวแต่เขาบอกเขาล้อเล่น
โอ้ล้อเล่นมันก็
ไม่เล่นแบบนี้นะ
ผมผมผมเชื่อว่าศาลไม่เชื่อหรอกนะฮะใครจะไป
เออ
เนอะศาลใช่
เล่นอย่างนี้ครับมันไม่ใช่ของเล่นๆนะฮะ
เออ
ไม่ใช่ของเล่นเล่นอะไรเนี่ยนะ
ครับ เอ๊ะจริงๆผมน่าถุงมานะคุณถุงดำมาด้วยเลยนะ
อืมแล้วมาเล่นกับเราอย่างนี้เราก็
เอามาเอา ไม่ไม่ได้นะ
มันไม่ไม่เคยเล่นมาแต่ไหนแต่ไรนะ
ครับ
เออ
แบบนี้มาอ้างแต่นะศาลท่านต้อง
ครับอืมอืมครับ มันไม่ใช่ของเล่นครับ
ใช่ค่ะ
ศาลท่านต้อง
ครับอ้างไม่ได้
แล้วก็
รู้
หรอกฟังไม่ขึ้น
อีกกรณีหนึ่งคุณครูเนี่ยบังคับ
ครับ
อืมทนายพูดถูก
ให้เด็กนั่งและเอาเข่าเนี่ยบีบตัวเด็กเอาไว้
ครับ ครับ
โดยที่ครูบอกว่าฉันไม่ได้ทำลายร่างกายนะเด็กก็ไม่ได้มีรอยแผลเด็กก็ไม่ได้เจ็บแต่มันเหมือนเป็นการบังคับจิตใจ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้อยู่หนึ่งในความผิดด้วยไหมคะ
คือการทำร้ายร่างกายเนี่ยครับเขาดูว่าเกิดเกิดผลกระทบกับร่างกายหรือว่าจิตใจหรือเปล่านะครับถ้าร่างกายไม่เกิดแต่จิตใจเกิดเนี่ยก็เข้า
เออ
ค่ะ
ข่ายเป็นการทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกันครับอย่างกรณีเนี่ยเห็น
อืม
อืม
ไหมเด็กเสียขวัญไปเลยแล้วก็มีพฤติกรรมแปลกๆอย่างเงี้ยก็เข้าข่ายว่าเออทำให้เกิดอันตรายแก่จิตใจแล้ว
อืมแปลว่าก็มีความผิดเหมือน
ครับ
มีผล
กัน
มีมีผิดเหมือนกันครับเหมือน
ต่อใจแล้ว
คุณทนาย
อืม
กันใช่ครับผม
คดีเนี้ยคดีที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยที่เรียกห้าล้านเราเรียกจากครูพี่เลี้ยงถูกไหมคะ
ครับ ครับ เออเวลาฟ้องอ่ะอาจจะฟ้องสถาบันด้วยนะครับเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
มันมีกฎหมายเรื่องนายจ้างลูกจ้างอยู่นะครับถ้าเกิดว่าลูกจ้างทำผิดเนี่ยก็ฟ้องนายจ้างด้วยนะฮะนายจ้างต้องรับผิดก่อนนะครับแล้วนายจ้างไปไล่ไล่เบี้ยกับครูเอาเองได้ครับ
อ๋อ
แล้วในกรณีที่
ครับ
โรงเรียนเข้า
ครับ
ปกป้องอ่
ข้างคุณครู
ครับ
าใช่
ก็เรื่องของโรงเรียน
แต่หลักฐานมันชัดเจนอะ
ก็เรื่องของโรงเรียนไงจะเข้าข้างใครเขาก็เข้าข้างกันอยู่แล้วนะครับในส่วนดำเนินคดีก็ดำเนินคดีไปศาลก็ตัดสินมาเองถ้าคุณผิดก็คือผิดครับถ้าคุณไม่ผิดก็ไม่ผิดก็แล้วอยู่ที่ศาล ครับผม
แต่ทีนี้หลักฐานทุกอย่างมันอยู่ที่โรงเรียนนะสิ
ครับก็
ทำไงอะ
เราได้มาเท่านี้พอไหม
เรียกได้เรียกได้โอ้ยชัดเจนแล้วเนี่ย
อันนี้คือชัดเจนมากพอแล้วใช่ไหมคะ
มันจะไม่พอ
พอแล้วใช่ไหมคะอัน
ใช่
แต่
นี้
ใช่ครับผมว่าพอนะอืมครับ
แต่ทีนี้เนี่ยแต่ทีนี้ถ้าผู้ปกครองเนี่ยเขาอยากจะ ไปตรวจห้องอื่นๆด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแค่เด็กเล็กเตรียมอนุบาลเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าผู้ปกครองที่อยู่ในชั้นอนุบาลเขาบอกว่าเขาจะไปตรวจด้วยแต่ในกรณีที่โรงเรียนเองก็ปกป้องคุณครูแล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คือบ่ายเบี่ยงการให้ดูกล้องวงจรปิดเราสามารถ
ครับ
อืม
จะทำยังไงกับโรงเรียนได้บ้าง
ผมเชื่อว่าตำรวจเราเก่งนะฮะแล้วตำรวจเนี่ยสามารถเรียกพยานหลักฐานมาได้นะฮะขอให้โรงเรียนส่งกล้องมานะครับเออเราก็ชัดเจนแล้วเออถ้าตำรวจตรวจดีๆนะก็จะเจอ
อืม
หรืออาจจะไม่เจอก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเจอก็ดำเนินคดีได้ครับ
อืม
กับอีกหนึ่งเรื่องพี่ผาด
อีกเรื่องหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
วันนั้นนะที่ผู้ปกครองเกิดโทสะเนาะแล้วก็เข้าไปทำร้าย
ครับ
เออกระโดดขาคู่ใส่
ครับ อ่าครับ
พี่เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสกายคิกเลย
ใช่
ใช่
สกายคิก
ครับ
นั่นน่ะอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็เป็นแยกใช่ไหมแยกเรื่องใช่ไหมคะผู้ปกครองก็ผิดอย่างนี้ถือว่าผิดเหมือนกันใช่ไหม
เนี่ยเนี่ย
คือความผิดเนี่ยบางทีอ้าวถ้ากฎหมายเขาไม่ได้ให้คุณไปทำร้ายหรอกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าคุณไปทำเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหตุบันดาลโทสะนะครับการบันดาลโทสะเนี่ยศาลอาจจะลดโทษให้ได้นะครับ
อืมมีโทษแหละแต่อาจจะ
ครับ
อ๋อ
ลดให้ได้
ใช่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเอ่อผู้เสียหายเนี่ยไม่เป็นอันตรายมากมายเนี่ยมันก็เป็นลหุโทษลหุโทษก็คืออะ
อืม
อย่างทั่วไปเนี่ยตำรวจก็จะปรับที่โรงพักนะครับ
ยอมความกันได้ไหมคะเรื่องนี้
สองพันสองพันแล้วก็จบ มันคำว่ายอมความเนี่ยมันไม่ได้นะครับแต่ว่าตำรวจสามารถจบที่โรงพักได้อะครับผม
ไม่ได้เลยเหรอคะ
อ
ครับ
อ๋อหมายื
ม
ครับ
ถึงว่าพูดคุยแล้วก็ให้จบกันที่โรงพัก
ใช่ครับก็เป็นโทษปรับใช่ครับครับ
จ่ายค่าปรับกันไป
เราว่านะ
อืม
จริงๆเราเห็นอย่างเห็นในคลิปเนี่ยเห็นแล้วแหละแต่
ครับ
ทั่วประเทศไทยนะที่อื่นจะมีนะเราว่ามีนะ
มี
ผมว่ามีมีแต่ว่าใช่ครับ
มีการตีเด็กในโรงเรียนเราเราเราว่ายังมีเพราะ
มีนะ
ครับ
ว่ายังมีคุณครูเอ่อเราได้อ่านคอมเมนต์จากจากเด็กๆอะค่ะพี่ผัด
จ้า
คุณครูบอกว่าที่โรงเรียนเนี่ยบางทีบางทีเป็นคุณครูที่ค่อนข้างมีอายุแล้วก็ยังยึดมั่นกับการสอนแบบเดิม
ครับ
ค่ะ
ครับอืม
ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
ครับ
อืม
อืม
แต่ว่าครูท่านนั้นก็ตีแบบพอประมาณตีให้รู้ว่าผิดนะเธอผิด
อืม
ครับ
แต่ว่าที่ออกข่าวมาตีเอาแนวเลยอะเป็นแนวที่
อืม ครับ
ตีเอาโกรธ
ขาเป็นแนวที่หลังอย่างเงี้ย
ครับ
ตีเอาโกรธแล้วแบบนี้เนาะอืมนะคะคือความผิดเอาแหละอย่างที่คุณ
แต่มี
ครับ
ทนายบอกต่อไปนี้มีกฎหมายแล้ว
ค่ะ ใช
ครับ
ห่รือว่ามีมานานแล้ว
มีกฎหมายมีมานานแล้วครับทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่ว่าแจ้งความกลับใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เออที่ครูจุ๋มเขาไปแจ้งความกลับอันเนี้ย
ใช
เอ่อ
อันเนี้ย อันนี้มันจริงๆอะมันเป็นสิทธิ์ของครูจุ๋มนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นผมอะผมไม่แนะนำหรอกนะฮะเพราะว่าเรื่องมันจะไม่จบเรื่องมันจะบานปลายไปกันใหญ่นะฮะ
แต่ตอนนี้ครูจุ๋มถอน
ครับ
ถอนแล้ว
ถอนถอนแล้วนี่คะใช่ไหมคะถอนฟ้องแล้ว
ครับใช่ครับใช่ครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแต่ว่าการที่จะว่าสมมติผมเป็นทนายเนี่ย การที่จะไปแนะนำลูกความเนี่ยมันก็มีหลายแบบนะฮะจะแนะนำให้ลุยกันเลยก็ได้นะครับหรือจะแนะนำให้ไกล่เกลี่ยกันมันก็อยู่ที่อยู่ที่แนวทางที่จะไปไปดำเนินเรื่องให้มันจบกันด้วยดีมากกว่าครับผมครับ
อ่า อื
อืม
ม
โอเคแหมเวลาก็น้อยนะ
ครับ ครับ
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะจากกันไปในช่วงนี้นะคะ
ครับ ครับ
อยากให้คุณทนายเนี่ยฝากเกร็ดหรือความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้ปกครองดีกว่าว่าเราจะอยู่กับโรงเรียนแล้วก็อยู่กับการปล่อยลูกไปโรงเรียนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราควรจะทราบสิทธิอะไรของเราบ้างแบบนี้ค่ะ
ทางผู้ปกครองเนี่ยเวลาจะเข้าไปโรงเรียนก็ก็น่าจะดูเอ่อ มันก็ดูยากนะเพราะว่ามันเป็นที่บุคคลนะฮะก็ลองลองคุยกันดูนะฮะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเขามีมาตรการในการดูแลเอ่อเด็กนักเรียนยังไงบ้างนะครับและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการดูแลอย่างไรบ้างนะฮะอาจจะต้องตกลงกันในส่วนนั้นครับผมครับ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
โอเคถ้ามีปัญหาท่านใดมีปัญหา
ใช
ครับ
อยาก่จะปรึกษาก็สามารถที่จะปรึกษายังไง
ครับได้ครับผมมีเพจอยู่ครับเพจสายตรงกฎหมายครับก็เข้าไปพูดคุยกันใน
ค่ะ
inbox ได้ครับผม
เออดี
ครับ
ไป
มากเลย
ครับ
สอบถามได้เลยนะ
ค่ะ
ครับผมครับ
คะวันนี้ขอบคุณคุณทนายรัชพลศิริสาคร
ครับได้ครับ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ